สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะคะ และนี่ก็คือเกม HAY DAY และสำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะมาแนะนำวิธีนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะกู้ฟาร์มเดิมคืนนะคะ โดยฟาร์มที่มันเชื่อมต่อกับ Facebook แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็เชื่อมต่อไม่ได้แล้วนะคะ ซึ่งพี่ก็ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปให้ดูแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่ามีคนที่ทำขั้นตอนที่หกไม่ได้นะคะ หาขั้นตอนที่หกไม่เจอนะคะ พี่ก็เลยจะมาแนะนำวิธีที่เราจะเข้าไปแบบทางลัดเลยนะคะ ทุกคนก็คือเข้าง่ายมากๆนะคะอ่ะคนที่หาขั้นตอนที่หกไม่เจอหรือว่าคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เนี่ยก็สามารถทำตามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ ก็สามารถเข้าได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน อันดับแรกนะคะก็ให้ไปกดที่ตัวตั้งค่าฟันเฟืองนะคะอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะ พอเรากดปุ่มตั้งค่าขึ้นมานะคะ ก็ให้เรากดที่ด้านล่างนะคะ ที่มันบอกว่าความช่วยเหลือและการสนับสนุนนะคะ กดเข้าไป จากนั้นนะคะก็จะโผล่มาที่หน้านี้โดยขั้นตอนนี้นะคะ พี่จะพาเราแบบว่าลัดไปเลยนะคะ วิธีแบบว่าวิธีลัดสุดๆเลยนะคะ ทุกคนให้เรากดที่รูปข้อความสีน้ำเงินด้านล่างนะคะ เป็นรูปเหมือนแบบว่ากล่องข้อความแชทหรืออะไรสักอย่างนะคะ สีน้ำเงินด้านล่างนะคะ ที่มีจุดสามจุดนะคะ ขวามือล่างสุดเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะสำหรับคนที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือข้ามขั้นตอนที่หกมาแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่ตัวสีแดงๆนะคะ ทุกคนไอ้ Account Account เนี่ยกดไปเลยนะอันไหนที่เป็นสีแดงนะกดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทำการกดที่ Continue นะคะ หรือตัวสีน้ำเงินด้านล่างนะคะ กดไปเลยจากนั้นนะคะเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนที่เก้าในคลิปที่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าเราไม่ต้องสนใจคลิปที่แล้วดีกว่านะคะสำหรับคนที่ทำไม่ได้ก็มาดูคลิปนี้ไปเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยในช่องแรกนะคะ เขาจะให้เราใส่ชื่อ Account Farm เดิมนะคะ ก็คือชื่อฟาร์มเดิมอะชื่อว่าอะไรนะคะอ่ะก็พิมพ์ลงไปนะคะอ่ะสมมติว่าพี่จะพิมพ์ไปอะไรสักอย่างอันนี้พี่ทำให้ดูเฉยๆนะคะ และลำดับต่อไปนะคะ ช่องด้านล่างเนี่ยเขาให้เราใส่ชื่อฟาร์มเดิมที่มีอยู่ ชื่อฟาร์มเพื่อนนะคะ ที่มีอยู่ในฟาร์มเดิมของเรานะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่แบบเหมือนเดิมกิกิไป ใส่มั่วๆไปก่อนนะคะของพี่สำหรับใครนะคะที่จะกู้ฟาร์มเดิมคืนเนี่ยก็ให้ใส่ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ อย่าทำเหมือนพี่นะคะ อันนี้พี่ทำให้ดูเฉยๆนะช่องต่อไปนะคะ เขาให้ เราเนี่ยใส่แท็กนะคะ ก็คือแท็กของเพื่อน อืม เดี๋ยวพี่ก็จะหาแท็กปลอมๆมาใส่ก่อนนะคะทุกคน แต่อันนี้ก็ให้เราใส่แท็กของเพื่อนนะคะน้องๆคะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนภาษาแป๊บ ไม่ต้องใส่ตัว แฮชแท็ก นะคะ หรือตัว sharp หรืออะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองเมื่อเราพิมพ์นะคะ เอาโอ้ อะไรอะ U V เก้า L โอเคค่ะ ต่อไปช่องที่สองนะคะ ให้เราใส่เลเวลฟาร์มเดิมนะคะ พี่ก็จะใส่มั่วๆไปก่อน โอเค เมื่อทุกคนนะคะใส่คำตอบทั้งหมดลงในช่องแล้วนะคะ ย้ำนะคะว่าจะต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องและแม่นยำนะคะ ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะคือระบบก็จะค้นหาฟาร์มเราไม่เจอนะคะ อ่ะสมมติว่าอันนี้ก็คือพี่ใส่ผิดไปแล้วนะ พี่ก็หลังจากใส่ครบทุกช่องแล้วนะคะ ก็ให้กด continue หรือช่องสีฟ้าๆต่อไปนะคะ ทีนี้เนี่ยระบบก็จะทำการค้นหาฟาร์มเรานะคะ โดยอาศัยข้อมูลที่เราพิมพ์ลงไปในช่องต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็คือจะค้นหาไม่เจอแน่นะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนี่นะคะก็คือระบบค้นหา Account เราไม่เจอนะคะ อ่า สำหรับใครที่รู้สึกว่าฉันก็ใส่ถูกต้องแล้วทุกๆช่องก็คือคิดว่าถูกต้องแต่ยังค้นหาฟาร์มไม่เจอนะคะ ก็ให้น้องๆทำต่อไปนะคะ สำหรับใครที่หาเจอนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนไป เอ่อ ทำตามขั้นตอนของเขาไปเรื่อยๆนะคะ หาเจอก็พี่รู้สึกว่าก็น่าจะเล่นได้เลยนะคะ ก็น่าจะเข้าได้เลยนะคะ ถ้าเขาหาเจอน่าจะให้แบบแค่กดยืนยันอะไรประมาณนี้นะคะ มาสำหรับคนที่หา account ตัวเองไม่เจอนะคะ กดสีฟ้าต่อไปค่ะทุกคน มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ช่องโล่งๆตรงนี้นะคะ เขามีไว้เพื่อให้เรานะคะ พิมพ์บอกเขาไปว่าเหตุผลอะไรที่เราจำ Account ไม่ได้ หรือว่าฉันใส่ถูกต้องแล้ว แต่มันก็ยังทำไมถึงหาฟาร์มฉันไม่เจอ หรือว่าฉันเคยล็อกอินกับ Facebook แต่ตอนนี้เนี่ยมันล็อกอินไม่ได้ ทำให้ เกมเนี่ยหายไปหรือว่า ไอ ดี เราเนี่ยหายไปก็มีอะไรที่จะบอกเขานะคะว่า อืม ของเราเนี่ยมันเป็นแบบ คือมันเป็นของเราจริงๆ เราไม่ได้แอบอ้างของใครอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ให้ พิมพ์บอกเขาไปนะคะ โดยการพิมพ์เนี่ยจะต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ เพราะว่า Hay Day เนี่ยอ่านภาษาไทยไม่ออกหรอกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเกมของต่างประเทศนะคะ Supercell ไอ ดี เนี่ยก็เป็นต่างประเทศนะคะทุกคน ใส่เหตุผลที่ลืมนู่นนี่นั่นอะไรลงไปนะคะ เชื่อมต่อกับฟาร์มเดิมนู่นนี่นั่นหรือว่า เอ่อ เปลี่ยนมือถือใหม่อะไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีวิธีที่จะช่วยเรานะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นของเราจริงๆนะคะ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนอ่าสมมติว่าพี่พิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากดสีน้ำเงินนะคะ ช่องสีน้ำเงินต่อไปนะคะ ทีนี้เนี่ยพอใส่เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเงียบหายไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็ ค่อยให้เรานะคะมาเช็คดูเรื่อยๆว่าเขาตอบกลับมาหรือยังนะคะ เอ่อ หลายคนก็ถามว่าถ้าเขาตอบกลับมาแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ มันก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ที่เดิมนะคะ วิธีเข้ามาเนี่ยก็เข้าเหมือนเดิมนะคะ เราเข้ามาเราก็จะเจอข้อมูลที่เคยคุยไว้แล้วก็ เอ่อ ข้อความที่เขาตอบกลับมานะคะ ทุกคน โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าทุกคนจะได้ฟาร์มคืนแล้วก็สมปรารถนา ทุกๆคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนได้ มาก ที่สุดนะคะ เท่าที่จะมากได้นะคะ ก็ ยังไงคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่ามันมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย